ปวดหัวนอนไม่หลับไม่เกณฑขึ้นบรรเทาด้วย บาลานยูคอด้วยสุดยอดสารสกัดจากธรรมชาติน้ำมันจมูกข้าวเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายฟูข่าวบำรุงและกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตสมลดความเครียดช่วยปรับสภาพร่างกายและจิตใจให้ดีขึ้นเห็ดยามาบุชิตาเกะออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและต้านเซลล์มะเร็งชนิดต่างๆน้ำม,นมันเมล็ดงาคิมอนลดไขมันในเลือดเห็ดชิตาเกะกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวน้ำมันงาลดการอักเสบ กระตุ้นภูมิคุ้มกันขับเหงื่อขับลมบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟอ้อถังเช่าเพิ่มความจําป้องกันโรคความจําเสือ่อมเห็ดหลินจือผ่อนคลายระบบประสาทและกล้ามเนื้อทําให้นอนหลับได้สนิท เพียงวันละ1เม็ดเท่านั้นซึ่งเป็นส่วนสําคัญในการปกป้องภูมิแพ้และไซนัสรักษาอาการปวดหัวและไมเกรนกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตป้องกันการอุดตันของเส้นเลือดในหัวใจลดคอเลสเตอรอลบํารุงสมองและระบบประสาทผ่านมาตรฐานการรับรองจากอ,อยอและเครื่องหมายฮาลาลอย่างถูกต้องการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งในหมู่อาหารเสริมและรีวิวจากผู้ใช้จริงทั่วประเทศ ตัวนี้นะคะเขาสกัดไปด้วยสมุนไพรถึง13ชนิดเลยค่ะทานดูแล,แล้วอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะพิมพเริ่มทาน10วันแรกหายใจสะดวกขึ้นน้ำมูกลดลงเลยอยากจะลองแนะนําเพื่อนๆที่มีปัญหาภูมิแพ้หรือไซนัสเนี่ยลองไปทานตัวนี้ดูเห็นผลดีแล้วก็เร็วมากๆเลยทานแล้วไซนัสหายนะครับใครอยากหายรีบทานเลยนะครับอันนี้ผมทานแลวเห็นผลจริงถึงอย่างบอกให้คนที่เป็นไซนัสนะครับพอทานไปได้สักระยะหนึ่งผมทึ่ง เลยนะครับอาการของผมเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยคัดจมูกไอจามอาการต่างๆเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเตื่นนอนมาตอนเช้า<อ>ไม่แสบโพรงจมูกไม่มีน้ำมูกที่สำคัญลมหายใจไม่มีกลิ่นเหม็นตอนนี้ทานหมดไป2กระปุกแล้วนะคะมีคอนเฟิร์มได้เลยคะ่ะ3อาทิตย์คุณจะหายขาดจากโรคไซนัสอักเสบเรื้อรังแน่นอนพิเศษเซ็ตสุดคุม้มซื้อ2แถมห ฟรีค่าจะส่งทั่วประเทศและบริการเก็บเงินปลายทาง